ไม่ได้ไม่ติด ไปเลยลูกไปเลยไปเลย ไปทางนู้นไปทางนู้น
เรื่องอื่นพี่ไม่กล้า เรื่องซ่าขอให้บอกพี่ คลิปนี้สุดป่วน พลายนทีหนีเที่ยว รอบนี้ไม่ยอมเดินเข้าโครงการชิมไปทุกสวน เปลี่ยนบรรยากาศการท่องเที่ยวจากตะลุยสวนเป็นลุยทุ่งนาสีเขียว เปิดแผนที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่สำหรับคนรักธรรมชาติ ทุ่งนาที่เกิดเหตุนั้นอยู่ที่หมู่ 11 ตำบลสาริกา จังหวัดนครนายก สภาพอากาศเวลานั้นร้อนอบอ้าว แต่อยู่ในช่วงฤดูฝน สภาพพื้นที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำขัง ไม่เหมาะจะลุยเดินเข้าไปหรอกครับ ทั้งข้าวทั้งโคลน งานนี้พี่ป๊อปอาสาถึงกับต้องยืนเกาคาง ปากตะโกนไล่นที ออกไปจากทุ่งนาได้แล้วนทีพี่เข้าไปไม่ได้ติดโคลน โอ้ย ไขมันที่สะสมไว้หายแทบหมด เพราะโคลนมันดูดตีน อ่ะ ดูสภาพทีมงานป๊อปสิครับ น่าสงสารจริงๆ กว่าจะผ่านไปได้ ฝ่ายเจ้าหน้าที่นั้นพลังเหลือเฟือ ถึงแม้จะพกน้ำหนักมาเยอะก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้พี่ถอยกลับออกไป พี่ก้าวต่อไปอย่างไม่ลดละ นทีไม่แคร์เสียงตะโกนไล่เลยสักนิด ผมไม่ผิดนะพี่ป๊อป
ข้างหน้ามีคันดักอะไรไหมเนี่ยจะให้เขาไป ข้างหน้า
กว่านทีจะผ่านเข้าป่าไปได้ สภาพ ขอขอบคุณทีมงานนครนายก และชมรมคนรักสัตว์ป่า ลุงหมูสาริกาครับ ที่คอยดูแลแล้วก็ส่งข่าวสารรายงานให้ฟังตลอดนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลานะครับ ที่หมายเลข 1362 แล้วอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ